พระเยซูเจ้าถูกถามว่าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ และพระองค์ตอบว่าใช่เราเป็น เราเข้าใจความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้าอย่างไร เราเชื่อและศรัทธาในพระเยซูเจ้าอย่างไร และสุดท้ายที่สุด เราให้พระองค์เป็นเจ้าชีวิตของเราได้อย่างไร บทอ่านจากพระวรสารตามคำเล่าโดยนักบุญมาระโก ครั้นรุ่งเช้า บรรดาหัวหน้าสมณะ พร้อมกับผู้อาวุโสธรรมจารย์ และบรรดาสมาชิกสภาสูงทุกคน ประชุมตกลงกัน สั่งให้มัดพระเยซูเจ้า และนำไปมอบให้ปีลาต ปีลาตจึงถามพระองค์ว่า ท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือ พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านพูดเองนะ บรรดาหัวหน้าสมณะพยายามกล่าวหาพระองค์หลายประการ ปิลาตจึงถามพระองค์อีกว่า ท่านไม่ตอบอะไรหรือ เห็นไหม เขากล่าวหาท่านหลายประการทีเดียว แต่พระเยซูเจ้าไม่ได้ตรัสตอบอีก ทำให้ปิลาตประหลาดใจมาก ทุกปีในเทศกาลปัสกา ปิลาตเคยปล่อยนักโทษหนึ่งคนตามคำของประชาชน ชายคนหนึ่งชื่อบาราบัส ถูกจองจำพร้อมกับพวกกบฏที่ฆ่าคนในการจลาจล เมื่อประชาชนขึ้นไปขอให้ปิลาตปล่อยนักโทษตามประเพณีที่เคยทำ ปิลาตถามเขาว่า ท่านต้องการให้เราปล่อยกษัตริย์ของชาวยิวหรือ ปิลาตรู้อยู่แล้วว่าบรรดาหัวหน้าสมณะมอบพระองค์ให้เพราะความอิจฉา แต่บรรดาหัวหน้าสมณะเสี่ยมสอนยุยงประชาชน ให้ขอปิลาตปล่อยตัวบาราบัสแทนที่จะปล่อยพระเยซูเจ้า ปิลาตจึงถามเขาอีกว่า ท่านจะให้ข้าพเจ้าทำอะไรกับคนนี้ที่ท่านเรียกว่ากษัตริย์ของชาวยิว ประชาชนร้องตะโกนตอบว่า เอาเขาไปตรึงกางเขน ปิลาตถามว่า เขาทำอะไรผิด แต่ประชาชนร้องดังยิ่งขึ้นว่า เอาเขาไปตรึงกางเขนพี่น้องที่รัก สำหรับคนที่ไม่รู้จักพระเยซูเจ้า ถ้าเราจะถามพวกเขาว่าพระเยซูเจ้าคือใคร เขาก็อาจจะตอบกว้างๆว่า พระองค์คือพระศาสดา พระองค์คือผู้ก่อตั้งศาสนาคริสต์ และพวกเขาก็อาจจะมีภาพของพระเยซูเจ้าอยู่บนไม้กางเขน และเขาก็อาจจะรู้ว่าพระองค์ตายเพื่อไถ่บาปมนุษย์ นี่คือคำสอนของศาสนาคริสต์ พี่น้องที่รัก วันนี้พระคัมภีร์บอกเราว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ เวลาที่เราคิดถึงกษัตริย์ เราอาจจะคิดถึงผู้นำทางการเมือง ผู้นำของประเทศชาติบ้านเมือง หรือเป็นผู้นำที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่จะเป็นไปได้อย่างไร กษัตริย์ของชาวยิวผู้นี้ถูกตัดสินและตายอย่างน่าทุเรศบนไม้กางเขน นี่คือภาพของกษัตริย์ของชาวคริสต์ เรามาเพื่อรับใช้ ไม่ได้มาถูกรับใช้ให้ทุกคนรับใช้เรา เรามาไม่ได้มาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ แต่มาเพื่อมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับมนุษย์ โดยเฉพาะชีวิตของพระเยซูเจ้าเองที่มอบให้กับพวกเรา พี่น้องที่รัก คำถามที่สำคัญในชีวิตของเราก็คือ พระเยซูเจ้าเป็นใครในชีวิต ในเบื้องต้น หลายต่อหลายคนมาเชื่อและศรัทธาพระเยซูเจ้าในระดับสติปัญญา เออ พระเยซูคนนี้เป็นคนดีนะ ท่านสอนแต่สิ่งที่ดีๆ ท่านกระทำสิ่งที่ดีๆ ฉันอยากจะรู้จัก และอยากจะเรียนรู้คำสอนของท่านผู้นี้ในระดับความเชื่อความศรัทธา เราลองเปิดใจให้พระองค์เข้ามาเยียวยารักษาเรา แล้วเรารู้ว่าพระเยซูเจ้าผู้นี้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระบุตรของพระเจ้า หากว่าเราทุกข์ หากว่าเรากังวล หากว่าเราหลงในอบายมุขสิ่งล่อลวงต่างๆ ในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพนัน ยาเสพติด หรือความซึมเศร้าลองเปิดใจให้พระองค์เข้ามาเยียวยารักษาไม่ใช่แค่จิตใจ แต่เป็นระดับวิญญาณของเรา และหลายคนก็ได้รับประสบการณ์เช่นนี้ในชีวิต เราจะนับถือพระเยซูเจ้าในระดับศาสนา หลายคนมีอคติกับคำว่าศาสนา เพราะหลายคนคิดว่าศาสนานั้นหลอกลวงและเห็นผลประโยชน์มากกว่าจะนำฝ่ายจิตวิญญาณ พี่น้องที่รัก วันนี้เราไม่ได้มองบอกว่าการนับถือศาสนาคริสต์เนี้ยไม่ดีไม่ใช่นะครับ แต่ต้องการจะบอกว่าเราในฐานะที่จะเป็นคนคริสต์หรือจะมั่นใจว่าเราเชื่อและศรัทธาในพระเยซูเจ้าจริงๆนั้น พระเยซูเจ้าเป็นใครในชีวิตของเรากันแน่ สิ่งที่สำคัญในการรู้จักพระเยซูเจ้าไม่ใช่แค่เรียนรู้พระองค์ ไม่ใช่แค่มีประสบการณ์พระองค์ แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเราเชื่อจริงๆว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ พระองค์เป็นเจ้าชีวิต ชีวิตในแต่ละวัน ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมามีลมหายใจ ทุกครั้งที่เราพูด ทุกครั้งที่เราทำงาน ทุกครั้งที่เรามีชีวิตดำรงอยู่ในโลกนี้ เรามีพระเยซูเจ้าเป็นเจ้าชีวิต เคียงข้างเราช่วยเหลือเรา และเราทำทุกอย่างตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิต ขอให้พระวาจาของพระเป็นเจ้าอยู่กับเราในวันนี้ อาเมน